สวัสดีคนน่ารัก ที่เข้ามาชมและฟังที่แวะเข้ามา ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยคลิปนี้ลงวันคริสต์มาสพอดีก็ขอสวัสดีวันคริสต์มาสนะครับผม Next Station Happy New Year นะครับก็วันปีใหม่ สถานีถัดไป นะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับก็ระวังอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นปีนี้ไปได้อย่างมีความสุข นะ หนังชาละวันร้องเพลงที่บอกได้เลยว่าบันเทิงและบ้าบอสุดๆใครเคยดูหนังย้ำว่าหนังนะครับหนังสกูบี้ดู ต้องชินแน่นอนกับจระเข้ร้องเพลงกับหนัง live action ผสมแอนิเมชันสุดกระตุกจิตกระชากใจกับเพลง และเสียงสุดไพเราะที่เด็กดูดีผู้ใหญ่ก็ดูได้ กับ Lyle Lyle Crocodile ไลล์จระเข้ตัวพ่อหัวใจล้อหล่อ ที่มีการแทรกประเด็นความเป็นครอบครัว My Family อีกแล้วเหรอ ช่วงนี้แม่งเจอแต่ประเด็นแบบ My Family แทบจะทุกเรื่องช่วงเดือน ธันวานี่แม่ง My Family ตลอดเลยนะครับแต่ก็นะ ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากเป็นแค่ประเด็นที่แวะเสริมเท่านั้นเองครับเหมือนพูดเฉยๆนะแต่ก็นะ ถือว่าโอเค ผมเริ่มเลี่ยนแล้วครับไอ้หนังครอบครัวเนี่ยนะไอ้หนังที่แบบมีประเด็นครอบครัวช่วงนี้เริ่มเลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยมีประเด็นที่ชัดเจนมากพอตัวอยู่แล้วนะครับคือมันมีชัดเจนประเด็นของมันชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วนะครับนี่และนี่คือหนังที่ไร้พิษไร้ภัย หนังสายฮิวที่เหมือนจะฮิวได้ไม่เต็มแต่ก็ฮิวได้ดีเลยนะครับเพราะว่าหนังมันดูมีดราม่าพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ดราม่าถึงขั้นที่ตับนะครับแต่มันดราม่าที่พอให้เด็ก เศร้าได้แต่สำหรับผู้ใหญ่ก็เฉยๆนะครับ ก็ถือว่าฮิวได้ดีกับการวาดลวดลายของไอ้เข้ที่สุดแสนจะประทับใจพร้อมด้วยแง่คิดที่ตราตรึงใจผมอย่างการมองคนที่ไม่ควรตัดสินนิสัยคน เพียงแค่หน้าตาหรือรูปลักษณ์แต่ให้ดูที่ข้างในนิสัยของตัวตน ของเขานั่นแหละครับเป็นหนังสายครอบครัวที่เนื้อหาใสแบบใสมากและดันถ่ายทอดออกมาได้ แบบสร้างสรรค์กับการมอบความสนุกเพลิดเพลินให้กับคนดูได้ฮากับความน่ารักในท่าทางและนิสัยของชาละวันนักร้องตัวนี้ ส่วนบทน่ะเหรอไม่ต้องพูดเลยครับ ด้วยความที่มันเป็นหนังเด็ก ที่ดูได้นะเด็กดูได้ทุกวัย นะครับเด็กดูได้แล้วก็ทุกเพศทุกวัยดูได้จึงเป็นบทที่มีความเรียบง่ายเดาง่ายกับโครงเรื่องที่สุดสำเร็จจ๋า ที่เราทุกคนรู้ทิศทางของหนังแบบง่ายดายแต่เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าประมาทไปกับบทหนังเรื่องนี้เลย ถึงจะมาทรงเดิมๆแต่ คุณครับ บทหนังของเรื่องนี้มีความน่าประทับใจที่ผมคนนี้ต้องชื่นชมกับการเก็บรายละเอียดของเส้นเรื่อง ในการเล่าแต่ละองค์ได้อย่างลงตัวค่อยๆปักหมุดและเช็คอินแต่ละช่วงเวลา และตัวละครได้อย่างดีมีการสื่ออารมณ์ สื่อออกมาได้ ในแบบที่ค่อนข้างจะชัดเจนในแต่ละจุด ประสงค์ของหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะประเด็นการก้าวข้ามตนเองไปสู่วัยต่างๆการเจริญเติบโต มากขึ้นในสังคมที่แตกต่างการปรับตัว จากที่ตัวละครเคยอยู่นะครับ เหมือนจะเชยแต่ก็เชยครับเชยจริงเลยแต่ก็ดันสร้างสรรค์และตอบโจทย์ตัวละครดูดีและ วัยของผู้ชมได้ อย่างดีเลยกับการปรับตัวในสังคมที่แตกต่างสภาพแวดล้อมนิสัยของผู้คนที่ไม่เหมือน ที่เราคิดนะครับส่วน CG กับการแสดงที่ต้องพูดควบคู่กันเพราะว่านี่คือหนังที่ใช้ CG ร่วมกับการแสดงที่คนแสดงดูจะแสดงแบบฝืนๆไปสักนิด เพราะว่าตลอดการดู การแสดงนั้นอาจจะไม่ค่อยไหลลื่นไปตามตัวละคร CG เลย ไม่ค่อยจะเข้ากันได้สักเท่าไหร่ดูไม่เนียนตาม นะครับไม่ค่อยเนียนตามมากนัก แต่มันก็ไม่ใช่จุดที่ด้อยของหนังเลย มันโดนทดแทนด้วยทิศทางการเล่าเรื่องที่สนุกมากในแต่ละ part ตัวละครเอาไว้ง่ายงานสร้างถือว่าพอใช้ได้เลยถึงงานสร้างกับโครงสร้างหนังบางส่วนจะดูเป็นการ์ตูนมากกว่าจะเป็น live action ก็เถอะครับแต่การเก็บรายละเอียดใช้ได้เลยแล้วก็หนังเรื่องนี้มีพากย์ไทยนะจ๊ะ ส่วนตัวละคร และการแสดงของ นักแสดงหลักและเสริมจะดูไม่ได้โดดเด่นมากแถมไม่ช่วยส่งอารมณ์และนิสัยของ character ของตัวละครได้ดี ได้ถึงคนดูมาก แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ ช่วยเสริมเติมเต็มตัวหนังให้ดีขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยส่วนเสียงพากย์ของ Lyle ในต้นฉบับและก็พากย์ไทย นะครับพร้อมเสียงร้องแม่จับใจมากแต่ว่าพากย์ไทยก็ใช้เสียงต้นฉบับนั่นแหละครับ เพราะว่า มันพูดไม่ได้มันร้องเพลงได้อย่างเดียวนี่แหละคือความ make sense นะครับ อย่าไปคิดเลยมาก <laughs> เสน่ห์ในเสียงของเขาเนี่ยในตัวของนักพากย์เนี่ยเป็น ที่เป็นนักร้องเนี่ยช่วยดึงมิติของตัวละคร Lyle และตัวละครหนังได้ดีเลยทีเดียว นะครับช่างเพราะเสนาะหูสะดุดหูยากที่จะไม่ประทับใจเลย เป็นแนว musical ที่ฟังเพลินดีจริงๆ อิ่มเอมจัดเต็มกับความบันเทิงและความน่ารักปนเปิ่นของไอ้เข้ที่ร้องเพลงได้สุดแสนจะตื้นตันใจได้เลยรับประกันความบันเทิงที่ไม่ยัดเยียดข้อคิดอะไรเลยแต่ถ่ายทอดออกมาให้เราได้คิดได้แบบธรรมชาติของมันทำให้เด็กและคนดูต่างวัยมากมายเติบโตและพัฒนาไปอีกวัยหนึ่งไปอีกขั้นหนึ่งอีกความนึกคิดหนึ่ง ในการมองคน นะครับก็คะแนนของหนังเอาไปเลย 7.3 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ที่ผมชอบเลยคือความบ้าบอที่ ติดใจผมมากเลยคือ หนังเรื่องนี้มันดูบ้าๆบอๆดีนะครับก็10 เต็ม 10 ไปเลยผมชอบมากนะครับไอ้ความบ้าบอนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะถ้ามีเสียงกระดิ่งพอดีว่ามีคนมาขายไอติมนะครับก็ขอโทษด้วยนะ โอเคขอโทษนะครับก็นะ ส่วนถ้าผมพูด ซ้ำๆวนๆไป จริงๆมันนึกคำพูดไม่ออกนะครับผมเป็นคนที่แบบนึกคำพูดอะไรไม่ออกเลยนะแล้วก็มีกลิ้ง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 ใช่ครับรถไอติม นะครับคือแบบ นึกอะไรไม่ออกจะพูดวนไปวนมาจนกว่าผมจะนึกคำพูดและประโยคออกนะครับก็ดีถือว่าเป็นการยืดคลิปไปด้วยนะครับ <laughs> มันจะได้แบบ5นาที6นาที7นาที8นาทีไปเลย นะอาจจริงๆ3นาทีเนี่ย พอตัดออกมาน่าจะเหลือ3นาทีแหละแต่ผมยืดขนาดนี้แล้วนะ โอเค ไม่ยืดแล้ว ขออภัยจริงๆนะครับถ้ามีเสียงรบกวน Adios.